ถ้าคุณกำลังมองหากล้องสักตัวหนึ่งอยู่ครับ ที่จะเอาไปท่องเที่ยวที่แบบว่าไม่อยากจะพกตัวใหญ่นะครับ แล้วไม่ต้องการเซ็นเซอร์ Full frame นะ อยากได้แค่ เอ พี เอส ซี พอครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าคุณต้องดูครับ เพราะมันคือกล้อง Canon M ห้าสิบ Mark ทู ครับ โอ้โห สุดยอดกล้อง ตัวนี้จะมีอะไรเด็ดครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม หลายคนถามว่า M ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยต่างอย่างไรกับตัวแรกนะครับ วันนี้เราสรุปให้ฟังง่ายๆเลยมี ห้า ข้อนะครับ เริ่มที่ข้อ หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับ เรื่องของ ไอ เอ เอฟ ครับ โอ้โห การ detect ของเขานะ พัฒนาขึ้นมาเยอะมากจากตัวแรกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย การจะจับหน้าเนี่ยก็โอ้โหทำได้แค่ประมาณครึ่งตัวอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าถอยหลังออกมาหน่อยนะครับ ตัวแบบออกไปไกลหน่อยเนี่ยอาจจะจับไม่ได้แล้วนะ โดยเฉพาะตานี่คืออาจจะมีปัญหาเลย แต่ตอนนี้เขาเคลมว่าการ detect ตาเนี่ยเท่ากับพวก R ห้า R หก รุ่นพี่เขาเลยทีเดียวครับ ก็คือถ้าคุณถอยไปเนี่ยหัวจดเท้าเต็มตัวเนี่ยยังโฟกัสตาได้อยู่เลยนะครับ โอ้โห เรียกว่าเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับใครที่อยากจะถ่ายแบบว่า portrait ถ่าย ไอ เอ เอฟ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่พัฒนามาในข้อแรกครับผม เรื่องที่สองครับ สิ่งที่เพิ่มมาคือเรื่องวิดีโอครับ โอ้โห หนีไม่พ้นครับ เพราะว่ากล้องถ่ายภาพทุกวันนี้เนี่ย นอกจากถ่ายภาพแล้วนะ เอาไปถ่ายวิดีโอมากมายครับ เรื่องของ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาเนี่ย ก็คือสัญญาณพวก info ต่างๆ จะไม่รบกวนแล้วนะ ก็คือสามารถนำไปไลฟ์สดไปต่อเข้ากับคอมต่างๆ ได้หมดเลยนะครับผม รวมถึงการ output เสียงผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมานะครับ ก่อนหน้านี้นี่ใครจะเอา เอ็ม ห้าสิบ ตัวแรกไปไลฟ์สดไปนู่นไปนี่นะครับ เสียงเนี่ยเขาไม่ output ออกมานะ ก็เลยอาจจะมีปัญหาต้องไปต่อเสียงจากอุปกรณ์ปลายทางต่างๆนะครับ ตอนนี้คือเอาไมค์เสียบกับกล้องเลยครับ แล้วก็ output ทั้งภาพและเสียงออกมาผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้แล้วนะครับ ทำให้ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู เนี่ย โอ้โห เปิดตัวอย่างเต็มที่ครับ เอาไปใช้ทั้งไลฟ์สดทั้งโซเชียลมีเดียต่างๆนะ ตอนนี้ถือว่าครบจัดเต็มครับ แล้วก็ในเรื่องของ โฟร์ เค ก็มีนะครับ Time Lapse ต่างๆนะครับ ใส่มาให้เต็มที่เลยนะครับ รวมถึง Digital ไอ เอส ของเขาครับ โอ้โห เรียกว่าไม่มีกันสั่นแบบว่า mechanic ด้านในนะ ก็ยังใส่ดิจิตอลมาให้นะครับ เขาก็เคลมว่ากันสั่นได้ ห้า แกนด้วยระบบดิจิตอลของเขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับผม ส่วนที่ สาม ครับ จัดเต็มต่อกับการถ่ายวิดีโอครับ เพราะว่าเขาเพิ่มในเรื่องของแนวตั้งมาแล้วครับ แน่นอนว่ากล้องตัวเล็กๆแบบนี้ครับ จอสามารถ flip ออกมาได้ใช่ไหมแล้วก็จะมาถ่ายตัวเองต่างๆ การถ่าย output ออกไปเป็นแนวตั้งเนี่ยโอ้โหถือว่าสำคัญมากๆครับ เพราะว่าเวลาถ้าเราส่งลงมือถือหรือว่าจะอัปโหลดต่างๆเนี่ยไม่ต้องมานั่งกลับกันอีกทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มือถือก็จะรองรับวิดีโอแนวตั้งในแอปต่างๆนะพวก Instagram TikTok อะไรพวกนี้ครับโอ้โหรวมถึง Facebook เนี่ยถ้าเป็นแนวนอนบางทีดูยากนะครับ แนวตั้งใน M ห้าสิบ Mark ทู ใส่มาให้แล้วครับ รวมถึงการ live สดโดยตรงกับ YouTube เลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห live สดต้องไปต่ออุปกรณ์ เชื่อมลงคอมนะครับ หรือบางทีเนี่ยต้องเชื่อมกับมือถือนะ แต่ตอนนี้คือ live ผ่านตัวเขาเลยนะ ก็คือคุณแค่ต่อ Wi-Fi กับกล้องนะ แล้วก็ล็อกอินในส่วนของ YouTube Account ต่างๆนะครับผม แค่นั้นครับ แค่นั้นเลยครับ แล้วคุณก็ถ่ายด้วยกล้องไปเนี่ย คือเขาก็จะเป็นการ live สดลงไปใน YouTube โดยไม่ต้องยุ่งกับอะไรเลย ง่ายมากๆ ข้อ สี่ ครับ กลับมาพูดถึงการ auto focus ของเขาครับ นอกจากจะทำแบบนั้นแบบนี้ได้แล้วนะครับ ส่วนที่เขาเพิ่มขึ้นมาคือการครอบคลุมหน้าจอนะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแนวตั้งเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแนวนอนเนี่ยจะได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เหลือขอบด้านซ้ายด้านขวานิดหน่อยนะครับผม ซึ่งเขาได้เพิ่มการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราถือกล้องเนี่ยแล้วจอด้านหลังนะ เราถ่ายอย่างนี้นะครับผม เอาตามองเงี้ย บางทีเนี่ยจะเลื่อนจุดโฟกัสเนี่ยอาจจะลำบากนะครับผม ก็เพราะว่าเขาไม่มีจอยสติ๊กด้วยนะครับ การที่จะเคลื่อนย้ายจุดเนี่ยก็คือแค่เอานิ้วโป้งครับ หรือนิ้วอื่นก็ได้นะ ในการเคลื่อนไปที่หน้าจอนะ ก็จะเป็นการ control จุดโฟกัสไปตามที่เราต้องการนะ เช่นเราอยากเลื่อนไปทางซ้ายครับ เราก็สไลด์นิ้วโป้งที่หน้าจอไปทางซ้ายฟุบฟุบฟุบหรือว่าขวาก็ได้นะครับ หรือว่าขึ้นลงแนวเฉียงอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นการเคลื่อนจุดโฟกัสครับผม รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าว้าวมากๆ คือถ้าเรามีภาพบุคคลอยู่ในภาพเนี่ยสามคนสมมุติว่าสามคนหกตานะเขาจับตาได้แล้วนะครับ แต่สามคนเนี่ยอยู่กันคนละระนาบนะ เราแค่ตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็ไปทัชที่หน้าจอเนี่ย การทัชทุกครั้งก็คือเขาจะเปลี่ยนจากตาคู่นี้ไปตาอีกคู่หนึ่งไปอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือสามคนเนี่ยจะวนไปนะครับ บางทีเนี่ยเราอยากจะจับคนกลางเปลี่ยนไปเป็นคนไกล เปลี่ยนคนไกลเป็นคนใกล้อะไรแบบนี้นะครับ ก็แค่แตะหน้าจอหลังแค่นี้โอ้โหเขาก็คิดให้หมดเลยนะครับ เรียกว่าส่วนนี้ที่ Canon ทำมาเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วอาจจะถูกนำไปใช้ในกล้องตัวถัดๆไปด้วยครับผม ก่อนหน้านี้ครับ Canon ได้เปิดตัว image dot canon ไปนะครับ ก็คือเป็นระบบคลาวด์ของ Canon เขาไว้เก็บรูปนะ ซึ่งเขาก็จะให้เก็บได้ Account ละ สิบ กิกฟรีๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ย ก็จะสามารถเก็บได้นานสูงสุด สามสิบ วันนะครับ ก่อนที่เขาจะลบออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมีผลอย่างไรครับ เขาทำเพื่อรองรับตัว M ห้าสิบ Mark ทู โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า จะมีระบบที่ถ่ายไปนะอัพไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าคุณใช้ เอ็ม ห้าสิบ นะครับ เดินถ่ายไปเรื่อยเนี่ย มันจะมีระบบ auto upload ครับ ก็คืออัปโหลดไปที่คลาวด์ของ Canon นะ แล้วเวลาคุณเปิดดูภาพจากมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณก็ไม่ต้องเซฟลงมาที่มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก่อนที่จะอัพลงโซเชียลต่างๆเลยนะ ก็คือสามารถแชร์จากคลาวด์ลงไปใน Facebook ลงไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ที่คุณต้องการได้เลยนะ ก็เรียกว่า โอ้โห ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะ ต่อไปนี้ไม่ต้องจะถ่ายปุ๊บจะอัพโหลดนะครับ ไม่ต้องแบบว่า เอ้ย เอาการ์ดออกมาไปโหลดนู่นนี่นั่น หรือว่าแชร์ Wi-Fi ลงมือถือนะ บางทีก็เปลืองพื้นที่จัดเก็บในมือถือครับ อันนี้คืออัพขึ้นคลาวด์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ห้า ที่ Canon ทำมาให้กับตัวนี้ครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่ากล้อง Canon M ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยเป็นกล้องที่ใส่สเปคต่างๆเข้าไปเนี่ยครบมากๆครับ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ตอนนี้คือใส่เรื่องวิดีโอเข้าไปด้วยนะครับ จากตัวแรกนะที่เป็นแบบว่า เอ็ม ห้าสิบ ธรรมดาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับ แล้วก็ถึงเวลาครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ